ครับเอาเสิร์ฟมาเอาหุยเจ้าฮอบเปิด ซันแบ็กหยอด เอายกเข้ามาเจ้าปาดโดนเกี่ยว เอายกเข้าไปใหม่ซันแบ็กหยอดโอ้โห เอาครับเปิด เอายก เจ้าฮอบยกเข้าไป โดนเกี่ยว บ๊อบบี้ยกเข้ามาเจ้าอุ้ยมงมาเรียบร้อย หกต่อสี่นะครับ เอาเสิร์ฟมาเอาเปิด เจ้าฮอบยกเข้าไปเจ้าไก่ซันแบ็กไปโดนหัวเจ้าบ๊อบบี้ ยกขึ้นมา ปาดโอ้โห สี่ต่อหกนะครับเอาเสิร์ฟไปเอาบ๊อบบี้ ยกขึ้นมาเจ้าอุ้ยปาดโดนเกี่ยวเอาเอาวิ่ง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 เอาเอาเอาตามมองไว้ก่อนเจ้าบ๊อบบี้ว่าไงบ๊อบบี้ยกขึ้นมา เขียวเรียบร้อย เอาเปิด เอายกขึ้นมา เตะโอ้โหโดนเกี่ยวเจ้าฮอปเอายก ตัดไป ซันแบ็กเข้าไปเอาบอบบี้เปิดเอายก เอายังเกี่ยวได้นะครับ เอาหล่นไปแล้วครับ เจ้าอุ้ยว่าไงปาดโดนเกี่ยวยังโอ้โห หกต่อสี่นะครับเอาเปิด เจ้าฮอปยกขึ้นมาซันแบ็กเอาโดนโอ้โห เจ้าฮอปครับเอาเสิร์ฟไปเจ้าอุ้ยเปิดบ๊อบบี้ยกขึ้นมาปาดเอาโดนเกี่ยวโอ้โห หกต่อสี่นะครับเจ้าบ๊อบบี้เสิร์ฟมาเจ้าไก่เปิดเอาเล่นเองนะครับเปิดไม่ออกเอาซันแบ็กไปโอ้โหดี เอาเปิด เอายกขึ้นมาเจ้าโอ้โห สี่ต่อหกครับบ๊อบบี้เปิดบ๊อบบี้ยกขึ้นมาเจ้าอุ้ยปาดโดนเกี่ยวเจ้าฮอบยกโอ้โหยก หกต่อสี่แต้มยังไม่ขยับนะครับเอาเสือมาเจ้าฮอตเปิด เอายกเข้าไปเจ้าไก่ซันแบ็กโอ้โห แต่ก็ออกนะครับโอ้โหเพิ่งจะซันแบ็กออกนะครับหนุนเป็นทางการนะครับ เอายกเข้าไปเอายกล้นนะครับเจ้าบ๊อบบี้เปิดยกขึ้นมาเจ้าอุ้ยเขียวมาเอา เอาเสิร์ฟมาเจ้าฮอตเปิดเจ้าฮอตยกขึ้นไปซันแบ็กไปโอ้โหเจ้าบ๊อบบี้เกี่ยวไม่ขึ้นนะครับ สี่ต่อแปดนะครับเอาเปิด เอายก ปาดโอ้โหฟาวโอ้โห อ่าต่อแปดนะครับเจ้าอุ้ยเปิดหัวเจ้าบ๊อบบี้ยกเข้ามาเอ้าเขียวโอ้โห เกือบฟาวแล้วครับ เอาเปิด เอายก สันแบ็กไปโดนโอ้โหเอายังไม่เสีย เอาข้ามมาก่อนเจ้าฮอตเปิดเอายกขึ้นมาเจ้าไก่ซันแบ็กเรียบร้อย เอาเอานานาอย่าบังครับ เอาแล้วครับเอา โอ้โห เอาเสิร์ฟมาครับเจ้าไก่เปิดเจ้าฮอตยกเข้าไป ซันแบ็กโอ้โหโดนเกี่ยวกระทืบเขียวมาเรียบร้อยเสิร์ฟมาเอาเจ้าฮอตเปิดเอายกขึ้นมาเจ้าไก่โอ้โห อ่าต่อก้านครับเอาเจ้าบ๊อบบี้เปิดเอายกขึ้นมาเจ้าอุ้ยว่าไงปาดโดนเกี่ยวโอ้โห เจ้าฮอตยกเข้าไปซันแบ็กเอาซันแบ็กออก เก้าต่อห้านะครับเจ้าอุ้ยเสิร์ฟมาเจ้าไก่เปิด เจ้าฮอตยกเข้าไปซันแบ็กเรียบร้อย เอาเสิร์ฟไปเจ้าอุ้ยเปิด ยกขึ้นมา โอ้โหเอาแล้วครับ เอาเสิร์ฟไปเอาเปิด บ๊อบบี้ยกขึ้นมา ออกแล้ว เจ็ดต่อสิบนะครับเจ้าอุ้ยเปิดบ๊อบบี้ยกเข้ามาเจ้าอุ้ยว่าไงปาดโอ้โห สิบต่อเจ็ดนะครับเอาเสิร์ฟมาเอาเปิด เอายก ซันแบ็กไปโอ้โหโอ้โห เอายกขึ้นมาเจ้าอุ้ยปาดโอ้โหโดนเกี่ยวอุ้ย ยกขึ้นมาซันแบ็กไปโอ้โห เอาเสิร์ฟไปนะครับเจ้าอุ้ยเปิดหัว บ๊อบบี้ยกขึ้นมา เอาแล้ว บ๊อบบี้เปิดเอายกขึ้นมา เอา ครับ เอา สิบต่อแปดนะครับ เอาเสิร์ฟมาเจ้าไก่เปิด เจ้าฮอปยกเข้าไปซันแบ็กโอ้โห ลูกเสิร์ฟขึ้นไปเจ้าอุ้ยเปิดหัว บ๊อบบี้ยกขึ้นมา กระทืบโอ้โห เอาเสิร์ฟโป่งมาเจ้าไก่เปิดเจ้าฮอปยกเข้าไปซันแบ็กโอ้โห แปดต่อสิบครับ เอาเปิด เอายก ปาดโอ้โหเกี่ยวไม่ขึ้นนะครับเจ้า สิบต่อแปดนะครับเอาเปิดเอาออก สิบเอ็ดต่อแปดนะครับ เอาเจ้าฮอตเปิดเจ้าฮอตยกเข้าไป โอ้ยโอ้โหนึกว่าโดนเกี่ยวเจ้าอุ้ยแล้ว แปดต่อสิบเอ็ดนะครับเอาเปิด เอายกขึ้นมา ฟาดโอ้โห สิบเอ็ดต่อแปดเกมไม่เกมเกมไม่เกม เจ้าฮอตยกเข้าไป ยังล็อกอยู่นะครับ แปดต่อสิบเอ็ดนะครับเอาเปิดหัว เอายกขึ้นมาโอ้โห เอ็ดต่อแปดนะครับ เติมเอาเปิด เอาครับเจ้าบ๊อบบี้ยกเข้าไปเกมในเกมเจ้าอุ้ยบาดเรียบร้อย จบเกมมาแล้วนะครับ